วันนี้ผัดพริกหน่อไม้จ้า วันนี้ผัดพริกหน่อไม้นะ ผัดพริกหน่อไม้จ้ามื้อนี้ หอมกลิ่นฉุนจังเลย ใส่หมูบด ใส่หน่อไม้ลงไป หอมฉุยเลย แล้วเราก็ปรุง ใส่ผงนัว ซอส ปลานิดนึง แล้วก็ น้ำซุป น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะมันค่อยหอม ได้กินละ ผัดพริกหน่อไม้นะจ้าวันนี้ยายสุนันท์ผัดพริกหน่อไม้จ้ามื้อนี้เพื่อนๆ ขอบคุณด้วยกันนะจ้าพอได้หน่อไม้มาก็เลยต้มจ้ะ ต้มแล้วก็มาผัดพริกกัน เสร็จละ โรยใบมะกรูด เสร็จ หอมไหมจ้ะ หอมไหมหอมไหมใส่ใบมะกรูดเลยจ้ะ หอมฉุยเลยผัดพริกหน่อไม้ยายสุนันท์ จ้ะ ไปทานข้าวกันขอบคุณมากนะจ๊ะ